สวัสดีครับมาต่อกันเลยนะครับ วันนี้จะพูดหลายเรื่องหน่อยนะครับ ก็จะมีเรื่องของ manufacturing program นะครับ โปรแกรมการผลิตนะครับ โปรแกรมการออกแบบการผลิต แล้วก็มีเรื่องของเครื่องจักรกลการผลิตด้วย แล้วก็เรื่องของเครื่องมือวัดนะครับ มาเริ่มกันที่โปรแกรมการผลิตก่อน อย่างที่บอกว่าตอนนี้มันมีการใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยเยอะใช่ไหมถ้าเราเห็นนะครับในการเอ่อในการเขาเรียกว่าอะไรในการผลิตเนาะในการจะออกแบบสินค้าสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันอาจจะไม่ต้องวาดกันบนกระดาษเองละนะมีโปรแกรม แคด นะ Computer Age เอ่อ Aid Design นะครับ ก็จะมาช่วย คิดว่าเหมือนพื้นฐานของวิศวะหลาย ๆ ที่ก็จะต้องเรียน แคด นะในปีหนึ่งปีสองอะไรเงี้ย ขึ้นอยู่ว่าจะเรียนลึกหรือว่าไม่ลึกนะ ทีนี้เรามาดูตั้งแต่ระดับ แคด นะมันจะมีสามคำที่ควรจำได้ในวันนี้คือ แคด แคม แค นะครับ Computer Aided Design ก็คือจะมีแบ่งเป็นเรื่องของ Mechanical Design การออกแบบชิ้นส่วนเครื่องกลแบบนี้ครับ ก็โปรแกรมยอดฮิตที่อาจจะต้องเคยใช้กันก็คือ AutoCAD ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นโปรแกรมที่มันเหมาะ AutoCAD เนี่ยมันมักจะเหมาะ สอง ดี นะ สอง ดี จะโอเค แต่ถ้าเป็น สาม ดี เนี่ยเราจะไม่ค่อยใช้แล้วจะเป็นใช้เป็น SolidWorks นะครับ แล้วก็ เอ็น เอ็กซ์ อะไรแบบนี้ครับ แต่ละโปรแกรมก็จะมีdetail ต่างกัน แต่ว่าพื้นฐานก็คล้ายๆกันนะ พอเราเรื่องของ Mechanical Design เรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องที่เป็นพวก Advanced ขึ้นมา ก็จะมี Animation Advanced Assembly นะครับ หรือว่าพวก Freeform Modeling หรือไปกระทั่ง Mold Design การออกแบบแม่พิมพ์อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะค่อนข้างยากๆขึ้นไปตามระดับของมันนะ ทีนี้พอมาเป็นระดับสีเขียวขึ้นมาก็คือ แคม นะครับ ก็คือ Computer Aided Manufacturing เมื่อกี้มันแค่ออกแบบอยู่ในซอฟต์แวร์ใช่ไหมเป็น สอง ดี สาม ดี ว่าไป ต่อไปมันจะเอาไปลิงก์กับเครื่องที่จะสามารถผลิตได้แล้วนะครับ ไปลิงก์กับเครื่อง ซี เอ็น ซี นั่นเองเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดถึงใน part ต่อไปนะเครื่อง ซี เอ็น ซี มันจะเป็น แคม เนี่ยก็คือโปรแกรมที่ป้อนเข้าไปใน machine อีกทีหนึ่งแล้วแล้วทำให้เครื่องมันกัดกลึงงานออกมาให้ได้ตามแบบที่เราวาดนะครับ เป็น สาม ดี เลยนะ ซึ่งอ่ะมันก็จะแบ่งออกเป็นแบ่งตามเครื่องมาเลย เป็น แคม สำหรับ milling นะครับ milling คืองานกัดใช่ไหมแล้วก็ แคม สำหรับ lathe ก็คือเครื่องอ่าของงานกลึงนะก็จะแบ่งเป็นแกนอีก มันจะมี ซี เอ็น ซี สามแกน ห้าแกน อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จะต้องแบ่งโปรแกรมไปตามนั้นนะรวมไปถึง Robot Machining ก็คือใช้หุ่นยนต์ในการกัดงานนะครับ โปรแกรมฮิตๆนะ อันนี้พูดชื่อโปรแกรมให้ฟังเฉยๆแล้วกัน ฮิตๆของตัวทั้งกัดกลึงก็จะมี Mastercam อันนี้ใช้ใช้เยอะนะครับ แล้วก็มี Solid Cam ก็มาจาก SolidWorks นั่นแหละ เอ็น เอ็กซ์ ก็เป็น เอ็น เอ็กซ์ Cam นะครับ แล้วก็มีโปรแกรมที่อาจจะไม่ฮิตมาก แต่ว่าก็ก็พอมีคนใช้บ้างก็คือ Hypermill แล้วก็มี Autodesk PowerMill นะครับ แล้วมีโปรแกรมหนึ่งที่ อาจจะไม่ฮิตแต่ว่าที่มาล่าก็มีสอนคือ SprutCAM ความพิเศษของ SprutCAM กับไอตัว Autodesk PowerMill เนี่ยก็คือมันมันสามารถทำ Robot Machining ได้ครับให้ให้ที่เล่าฟังในตอนที่แล้วว่า robot มีการสามารถเป็นหุ่นเชื่อมนะเนี่ยเรามาเปลี่ยนหัวมันแล้วก็ให้มันกัดงานแทนแบบนี้ครับ Robot for Milling เป็นต้น นี่คือ CAM เสร็จแล้วระดับสูงสุดคือ CAE นะครับ CAE นี่ก็คือ Computer Aided Engineering คือเอาแบบอะไรต่างๆมาวิเคราะห์และมาประมวลผลต่างๆเนี่ยก็จะมีเป็นซอฟต์แวร์ Simulation อย่าง Visual Component นะครับ หรือที่ดังๆก็จะเป็น Tecnomatix ซึ่ง Tecnomatix ก็จะมีเป็นแยกย่อยเป็น Plant Simulation ก็คือจำลองการสร้างโรงงานเลย Layout จะเป็นยังไงหุ่นยนต์จะวางตรงไหน หรือเป็น Process Simulation เจาะไปแค่กระบวนการย่อยๆ นี้ก็สามารถจะทำได้เหมือนกันนะเพื่อการศึกษานะครับ ก่อนที่จะสร้างโรงงานนี้ครับ อ่าเนี่ยอ๋อลืมพูดชื่อไปโปรแกรมหนึ่งที่ก็มีใช้เหมือนกันในตั้งแต่ สอง ดี สาม ดี ก็คือ CATIA เนาะอ่ะเนี่ยนี่คือตัวอย่างนะครับ ให้ดูภาพ แล้วก็อันนี้อะไร อันนี้อะไรนะครับ เครื่องอะไร มีใครทราบบ้าง มันคือ ทรี ดี printer นะครับ ปริ้น สาม ดี เอ่อเรียกได้ว่าเมื่อก่อนก็คือปริ้นกระดาษใช่ไหมแต่นี้มันปริ้นออกมาเป็นชิ้นงาน prototype แล้ว สาม ดี เลย โดยที่ feed ของมันเราต้องใส่เข้าไปเป็นเส้นเป็นอ่าแล้วแล้วแต่แล้วแต่ไอ้เครื่องมันแล้วก็วัตถุดิบที่เราต้องการนะส่วนใหญ่ก็จะใส่เป็นเส้นพลาสติกนั่นแหละแล้วก็ให้มันออกมาเป็นหุ่นเป็นอะไรออกมาได้เลยนะครับ สั่งจากเนี่ยแหละที่เราใช้ SolidWorks เอ็น เอ็กซ์ CATIA อะไรพวกนี้ก็สามารถมาสั่งให้ สาม ดี Printing มันทำงานได้นะครับแต่ว่ามันจะได้เป็นแค่ของ prototype นะ ถ้าเราอยากได้งานจริงๆอาจจะต้องเข้า CAM ที่เล่าให้ฟัง แล้วก็ให้มันให้มันกัดกลึงออกมา นี่ซอฟต์แวร์ข้างล่างอันนี้ Tecnomatix นะครับ ตัว CAE ที่ที่เล่าให้ฟังเนี่ย อันนี้เป็นตัว อันนี้เป็น Plant Sim เนาะแล้วก็อันนี้เป็นตัว Process Sim นะหรือว่า Visual Component ด้วยประมาณนี้มันจะหน้าตาคล้ายๆกัน อ่ะ จบทาง Manufacturing Programming นะทีนี้มาดูไอตัวเครื่องจักรกลที่ใช้ในการกัดกลึงมันบ้างนะครับ ก็จะมี Lathe Milling นะครับ ก็คือ lathe ก็คืออะไรจำไม่ได้ทีเลย <laughs> lathe ก็คือกัดเอ้ยไม่ใช่ lathe คือกลึงขออภัย แล้วก็ milling คือกัดนะครับนะแล้วก็ต้องมีเรื่องของการซ่อมบำรุงมันด้วย การจะซ่อมเครื่อง ซี เอ็น ซี เนี่ยทำยังไงนะครับ ถ้าเป็นระดับ Advanced ของเรื่อง ซี เอ็น ซี ก็จะมี ซี เอ็น ซี ห้าแกนจะค่อนข้างยากเลยมันจะ move ได้ได้ห้าได้ห้าห้ามุมอะครับไอ้ข้างล่างก็จะฐานก็จะหมุนของมันได้ด้วยนะครับรวมไปถึงเรื่องของ ซี เอ็น ซี Retrofit อันนี้ก็เหนือขึ้นไปมากกว่า Maintenance คือการแบบปรับปรุงใหญ่อะปรับซ่อมทุกอย่างจากที่ใช้ไม่ได้ก็แบบนู่นนี่นั่นปรับเปลี่ยนหมดจนใช้ได้อันนี้คือ Advanced นะครับ ถ้าเป็นฝั่งเครื่องมือวัดล่ะ ก็จะมีอะไรบ้างครับ ซี เอ็ม เอ็ม ก็คือเอ่อ Coordinate Measurement Machine นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือวัดละเอียดที่เป็นเป็น probe ที่เอาไว้แตะตามชิ้นงานเล็กๆ ที่เราไม่สามารถจะวัดได้ครับ วัดด้วยวัดด้วยเครื่องมือ tool เนี่ยยาก ง่ายๆ คือเราผลิตจากเครื่อง ซี เอ็น ซี ฝั่งเนี้ยเราต้องมาผ่าน quality control ก็คือเครื่อง measurement ฝั่งนี้มีเครื่องสแกนนะครับ เอาเอาของใส่เข้าไปแล้วใช้เลเซอร์ใช้อะไรสแกนแล้วได้ออกมาเป็นผลก็มี contour roughness พวกนี้วัดพวกความหยาบผิววัดนู่นวัดนี่นะครับ รวมไปถึงถ้าเป็น advanced ก็คือการเอาระบบอัตโนมัติ automation อะไรเข้ามาลิงก์กับตัวเครื่องมือวัดนะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างกันจะได้เห็นภาพ อันนี้นะครับ อันนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือเครื่อง ทรี ดี scanner สแกนสามมิตินะคือว่ามันจะมีสแกนทั้งสองมิติก็มีนะ สแกนสองมิติก็ได้ออกมาแค่กว้างยาวใช่ไหมครับ แต่สแกนสามมิติคุณจะได้ออกมาเป็น เอฟ ที แอล ไฟล์เป็นไฟล์ CAD เลย สามารถเอาไป reverse engineering ได้ก็คือเอาไปเหมือนเอาไปผลิตซ้ำนะครับอ่ะเช่นคุณมีของหนึ่งอย่างที่คุณต้องการจะ copy อ่ะว่าง่ายๆแทนที่คุณจะวาดเองจากศูนย์นะมันเสียเวลาใช่ไหมคุณก็เอาของเนี่ยเข้ามาผ่านเครื่องนี้ครับสแกน สแกนนี่ใช้ใช้เป็นการถ่ายภาพนะมันก็จะเป็น robot แล้วก็ถ่ายภาพตามมุมต่างๆนะครับเสร็จแล้วคุณก็จะได้ได้ไฟล์ สาม ดี ออกมา คุณสามารถเอาไปปรับแต่งนิดหน่อย modify นิดหน่อย แล้วก็ย้อนกลับไปเข้า Master Cam เอาไปใช้ CAM อ่ะเข้าไปเครื่อง ซี เอ็น ซี ก็ผลิตซ้ำออกมาได้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่คุณต้องการนะอันนี้คือเครื่อง ซี เอ็น ซี นะภาพตรงกลางนะสี่แกนห้าแกนอะไรก็ว่าไป อันนี้เป็นพวกเครื่องมือวัดนะอันนี้เป็นเครื่อง vision นะครับ Quick Vision ก็จะเป็นการส่องกล้องจุลทรรศน์นั่นแหละว่าง่ายๆแล้วก็เห็นสิ่งที่ละเอียดเห็นสีนะครับอ่ะให้ดูตัวเครื่อง อันนี้เครื่อง ซี เอ็น ซี เนาะเครื่อง ซี เอ็ม เอ็ม นี่เป็นตัวนี้นี่ของ Mitutoyo ก็จะเป็นแบรนด์ที่ที่มาล่าใช้เยอะนะครับ ใช้สอน ก็จะเป็น probe ลักษณะ probe แล้วก็แตะเครื่องมือวัดที่ไอตัวชิ้นงานละเอียดนะครับ อันนี้ข้างในของเครื่อง ซี เอ็น ซี นะ ซี เอ็น ซี Maintenance อันนี้คือเครื่องที่ผมบอกเมื่อกี้ ทรี ดี Scanner เนี่ยตัวสีเหลืองๆเนี่ยคือด้านในของกล่องนี้นะครับ เห็นไหมเราสามารถเอาของใหญ่ๆไหมทั้งประตูรถพวกนี้เข้าไปสแกนได้ ส่วนนี้ ทู ดี Scanner นะครับ ก็คือสแกนแค่สองมิติ แต่ตัว ทู ดี เนี่ยเราทำให้พิเศษหน่อยคือเราเอา robot เอา robot Unibot เนี่ย pick and place หยิบงานเข้าไปแล้วป้อนเข้าไปในเครื่องอัตโนมัติ พอสแกนเสร็จมันมีเซ็นเซอร์บอกว่าเฮ้ยเสร็จแล้วก็ robot ก็ไปดึงงานกลับออกมา อันนี้คือการเอา automation เข้ามาช่วยในงาน machining นะ อันนี้ก็พวก profile projector อะไรก็ว่าไป ประมาณนี้ครับในส่วนของ machining เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอื่นๆแหละนะครับ เจอกันครั้งหน้าครับผม